สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จิ๊กจะพาไปมาเที่ยวตลาดกิมหยงกันนะคะ ตลาดกิมหยงเป็นตลาดเก่าแก่ของหาดใหญ่ ซึ่งมีชื่อเสียงมากเลยมีขนมเยอะแยะมากมายเลยจากต่างประเทศเนาะที่เข้ามาเยอะแยะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูว่า ขนมที่มันฮิตๆอยู่มีอะไรบ้าง ไปดูกัน พี่มีช็อกโบอัลมอนด์ป่ะ นี่ค่ะ นี่มาดูกันข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ช็อกโบ crispy choc รสอัลมอนด์ เขาบอกว่าเป็นสตาร์ทอัพที่มาเลนะ ข้างในก็จะมีอัลมอนด์มีช็อกโกแลต โคตรหอมเลย อันนี้เสียดายว่ะปาดก่อน <laughs> กรอบๆมีอัลมอนด์ด้วย อร่อยไม่ได้หวานมาก มากินกัน นี่เวลากินก็กระแทกกระแทกกระแทกอย่างนี้นะ มีอัลมอนด์นะช็อกโกแลต มันกรอบๆนะ อร่อยอ่ะ มีอัลมอนด์ด้วย อร่อยมากด้วย อันนี้นะคะเป็นช็อกโบนะ ถ้าสนใจอยากลองชิมช็อกโบหรือกินดูนะ ก็มาหาที่ตลาดกิมหยงเนี่ยมีขายเยอะแยะเลยเกือบทุกร้านเลยนะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างอื่นตามตัวแทนอะไรก็แล้วแต่ลองไปหาดูนะคะ หาง่าย ลองดูค่ะ แล้ววันนี้พี่มารีวิวแค่ขนมตัวนี้ก่อน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย